สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับสวัสดีครับอิคิวซัง
สวัสดีครับ
นี่ฮะวันนี้อิคิวซังบอกว่าจะพาท่านผู้ชมไปอัปเดตไร่ชาแปลง 2000 ใครคิดถึงอิคิวซังบ้างอิคิวซังไม่ได้มาให้ท่านผู้ชมได้เห็นหลายวันแล้วใช่ไหม
ครับ
นี่ฮะอิคิวซังเปิดตัวกับเจ้ารถไฟฟ้าคันใหม่นี่เราอยากจะบอกว่าเราจะใช้คันนี้ในการรีวิวบนดอยอ่างขางกันเนาะอิคิวซังเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวว่ารถไฟฟ้าคันนี้ทำอะไรได้บ้างแต่ที่แน่ ขับขึ้นเขาชันๆได้อยู่นะแต่ว่าจะค่อยๆขึ้นไปอย่างเต่าเลย วันนี้เราจะทดสอบจากที่นี่โดยการซ้อน2คนอิคิวซังกับพ่ออิคิวซัง2คนไปไร่ชาแปลง 2000 เรามาดูกันว่ามันจะไปไหวหรือไม่ ขึ้นเขาชันๆได้หรือเปล่า มาตามอิคิวซังไปกันครับที่แน่เราจะไปอัปเดตว่าไร่ชาตอนนี้เป็นยังไงที่แน่ๆอยากจะบอกว่า บานเกือบจะ 100% แล้วนะ อาจจะ 100% ด้วยซ้ำไปไม่เป็นการเสียเวลาเราเดินทางไปดีกว่าไปกันครับอิคิวซัง
เพลงครับ
ไปท่านผู้ชม ตอนนี้ใน
รู้สึก
เลยด่านเข้ามาเนาะคิวซังเนาะจุดในผ่านจุดจำหน่ายตั๋วเข้ามาเนี่ยดอกซากุระญี่ปุ่นเริ่มบานแล้วท่านผู้ชม
ครับ
โอ้ยตอนนี้เริ่มเยอะแล้วนะ รถของเราวันนี้เราจะ ไปแบบเงียบๆไม่มีเสียงเครื่องยนต์
อะไรทั้งสิ้นแล้ว
ใช่ไหม
ครับ
เราไปดูกันว่า
จะขึ้นดอยแม่ไหม
จะขึ้นดอยไหวไหมที่จริงเราจะเริ่มขึ้นเนินกันตั้งแต่ สวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาเนาะ
ครับ
เพื่อจะวิ่งออกไปยังบ้านนอแลกันนะ โอ้ยฝั่งนี้ยูซังดูฝั่งนี้
ทางนี้ ลัดไปได้
ใช่ดูฝั่งนี้
โอ้โห
ต้นซากุระบานนั่นเป็นนางพญาเสือโคร่งเนาะยูซังเนาะ
ครับ เรานอนสูงโค้งนี้จะบานก่อน
โอ้แล้วเหมือนเราขี่จักรยานเลยเนาะยูซังเนาะ
ใช่
โอ้เงียบมาก
นิ่งมากเลยครับ
ได้ยินเสียงธรรมชาติแบบเต็มๆ รถคันนี้มี ระดับความเร็วอยู่3ระดับนะปรับได้1 2 3ถ้า3ก็จะเร็วสุดวิ่งได้60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
ถ้าหนึ่งเหรอครับ
ถ้า1อยู่ที่30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เนี่ยฮะมันได้อยู่แค่ไมล์มันขึ้นแค่30เนี่ยเร็วสุดแค่30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถ้าเกียร์สองนะ
เกียร์2ก็จะได้อยู่ที่40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวปรับให้ดูนี่เกียร์2เพิ่งได้มาใหม่เนาะยูซังเนาะ
ครับเพราะเมื่อมัน เรามีไอ้ตัวแบบเพิ่มพลังขึ้น
ใช่เขาเรียกว่าระบบS นั่นเอง
เพราะมันปรับเป็นสีได้แล้ว
ใช่ปรับเป็นสีได้ฮะยูซังเดี๋ยวเรารีวิวตั้งแต่ทางขึ้นชันๆนั่นเลยดีกว่าไปกันครับ
เป็นครับ
มาท่านผู้ชมเราจะเริ่มกันตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ
สวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา
สวนเฉลิม ใช่
ตอนนี้ก็เริ่มสวยขึ้นแล้วครับ
ใช่ฮะนี่ฮะเราจะเลี้ยวขวาตรงนี้เพื่อที่จะออกไปไร่ ชาแปลง 2000 นั่นเองเนาะ รถก็กำลังลงมา ไปกันท่านผู้ชม ชุดขึ้นไป เอาให้ใครโทรมาเนาะเดี๋ยวขออนุญาตรับสายแป๊บนึงที่สั่งวัง ไปกันต่อท่านผู้ชมเราจะขึ้นไป ข้างบนน่าจะใช้เกียร์3ละตอนนี้2วิ่งได้แค่นี้นะ อ่ะ3เรามาดูกันว่าจะขึ้นเนินตรงนี้ไหวไหมตรงนี้ชันมาก
พอลองปรับ
อ่ะขยับเลย
S ดูครับ ปรับ S ดูครับ ให้มันเพิ่มพลังขึ้นครับ
นี่ปรับ S แล้วนี่
เกียร์ 4เหรอครับ
ใช่ครับ มันจะได้อยู่ประมาณ15วินาที
แล้วก็หมดแรง
ไหวไหมไหวไหมไหวไหมมันขึ้นไหวอยู่นะท่านผู้ชมแต่ว่ามันจะค่อยๆไหลขึ้นไปเนาะที่สั่งเนาะ
ไต่ขึ้นครับ
ทีนี้ก็จะมันจะได้แค่15วิสำหรับเกียร์ S นะ แล้วก็เกียร์3นี่ โอ้ยนี่ซ้อน2พ่อหนัก76กิโลพี่คิวซังหนักเท่าไหร่
ฮะ
หนักเท่าไหร่30เท่าไหร่
30
30เท่าไหร่ โอ้ย30กว่าเกือบ40โลท่านผู้ชมพี่คิวตอนเนี้ย หุ่นกลมขึ้นเรื่อยๆท่านผู้ชมเดี๋ยวจะทำยังไงก็ได้ให้คิวซังผอมลงกว่านี้ นี่ เราก็จะค่อยๆไหลไปแบบนี้ท่านผู้ชมจากนี้ไปก็คือขึ้นเนินอย่างเดียวเลยนะ
พ่อครับ
ครับ
ตรงนี้คือเขาหัวโล้นหมดเลยครับ
สมัยก่อน
เมื่อก่อน ใช่
<laughs> สมัยก่อนแถวนี้เป็นเขาหัวโล้นหมดเนาะ
ครับ
โอ้ยไหวไหมไหวไหมท่านผู้ชมดูฮะความเร็วอยู่ที่17 16 15กิโลเมตรต่อชั่วโมง14 13ลงมา13ตอนนี้เราจะเริ่ม นี่ฮะ
พ่อเร่งสุดแล้ว
แบตเตอรี่เราลงมาจากเมื่อกี้93นะ90ตอนนี้ลงมา 6% เลยทีเดียวท่านผู้ชม <laughs> อ๋อ
ตอนนี้เหลือ6 แล้วครับ
ตอนนี้เหลือ 84% ละ
ตอนนี้ก็มีแรงเพิ่มขึ้น
เพราะว่าทางมันเรียบขึ้นเราก็จะไปเร็วได้
อันนี้รถไฟฟ้าเหมาะกับทางเรียบ
ใช่ถ้าอยู่ในเมืองนะผู้ชมเหมาะมากสำหรับการใช้งานนะ1ประหยัดชาร์จไฟต่อรอบประมาณ3ชั่วโมง
พ่อว่าคุ้มไหมครับ
แล้ววิ่งได้60กิโลเมตรต่อการชาร์จ
พ่อว่าคุ้มไหมครับ
เพราะว่าคุ้มอยู่นะสำหรับคนทำงานไม่ไกลบ้านเนี่ย
เพราะห่างจากพื้นที่ไป
ใช่ นี่ โอ้โห ตอนนี้เราผ่านมาครึ่งทางแล้วท่านผู้ชมจะรอดไหมจะมีอีกเนินนึงฮะเป็นเนิน ชันๆยาวๆก่อนที่จะออกทะลุไปถนนเส้นใหญ่ด้านนอกแล้วเนาะคิดซังเนาะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเนินเหมือนกันนี่โอ้ยเนินนี่ขึ้นสบาย นี่ หายไปอีก 2% ท่านผู้ชม เดี๋ยวขอดูหน้าจอหน่อยอิคคิวซังขอกล้องหน่อย ความเร็วของเราอยู่ที่ 24 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะหน้าจอประมาณนี้ แบตเตอรี่ เหลือ 82% ไปฮะท่านผู้ชมเรามาลุ้นเนินยาวๆกันอีกทีว่า จะขึ้นไหวไหมนะถ้าไม่ขึ้นถ้าขึ้นไม่ไหวเดี๋ยวเรามี ปุ่มสปอร์ตให้นี่ปุ่มสปอร์ตอยู่ฝั่งนี้ สามารถปรับให้พลังงานเพิ่มขึ้น ไว้จริงๆมันไว้สำหรับแซงนะ
แซงใครอ่ะ
เวลาอย่างเราจะอยากจะแซงรถคันข้างหน้าอย่างเงี้ยมันก็จะปรับความเร็วขึ้นให้ได้ นี่บรรยากาศ ตากล้องถือกล้องครับ นี่ฮะแถวนี้รถนักท่องเที่ยวจะออกได้อย่างเดียวนะก็คือเหมือนเราที่กำลังออกเนาะคิวซังเนาะ
ครับ เข้าไปไม่ได้แล้ว
เข้าไปไม่ได้แล้ว
ตรงนี้ก็จะเจอด่านตรวจ
ใช่ ถ้าเข้ามาก็จะโดน
ปิดกั้นไว้ก่อน
ประตูบล็อกไว้ใช่ ติดๆครับเนี่ย ไปไหนครับ โอ้ LD นี่ฮะเข้าได้อย่างเดียวออกเลย อ๋อนะ
ก็ว่าเสียงยินเสียง
<laughs> ไปกันครับ
อยู่ตรงนี้แหละครับ
38,000อ่ะ กลับมาอุบจับนะ ไหวไหมเนี่ยพี่ซัง
ลวก
ฮะ
ลวก
ไม่รู้ครับท่านผู้ชมไหวไหมเนี่ยอันนี้ ดูมอไซค์ไปนู่นละเรายังไม่ได้เลย ไป อืบอืบอืบไหวไหมเนาะชุดหน่อยชุดหน่อยปรับ S
ชุดขึ้นเรียบร้อย
นี่ ชุดขึ้นเรียบร้อยขึ้นได้แบบ นิ่มๆ18 19 กิโลเมตรต่อชั่วโมง17 16ความเร็วลดลงเรื่อยๆท่านผู้ชมแต่ว่ามันไม่ได้ว่ามันขึ้นไม่ไหวนะแต่มันจะลดความเร็วลงน้อยขึ้นสักเนาะ
ฮะ
นี่ ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย ดูความเร็วอีคิวซังดูความเร็วตอนนี้ <laughs> ต้องซิกแซกต้องซิกแซก นี่ซิกแซกแบบนี้
หรือขึ้นได้ง่ายๆพอถ้า
<laughs> ใช่ โอ้ยทะลุฮะซ้อนสองท่านผู้ชมขึ้นเนินชัน ได้สบาย <laughs> แต่ว่า
เสียวหน่อยนะ
ใช่เสียวอยู่เนาะสั่งเนาะ
เสียวกลัวมันจะตก
เลยละ โอ้โหพลังงานลงมาเหลือ 77% ท่านผู้ชมใช้ไฟเยอะมาก 76%
เยอะมากแล้ว
โอ้สุดยอดเลย ไปเราตรงไปที่ไร่ชากันดีกว่างั้น ไปเจอกันที่ไร่ชาเลยครับท่านผู้ชมไปกันครับ
ไปครับ
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้มาถึงไร่ชาแปลง 2,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม
พ่
ครับผม
อไปถาม มันแม่ค้าดูว่าวันนี้มีไข่ต้มไหมชาม
โอ้โหพ่อไม่ต้องถามว่าพ่อรู้ว่ามันมี อยากกินใช่ไหม <laughs> ท่านผู้ชมดูสิ ดอกซากุระของเรา นี่คือดอกซากุระเมืองไทยนั่นเองนะฮะ อยากจะบอกว่าดูสิต้นนี้มีสองสี
เพราะ
ท่านผู้ชมสีขาวสีชมพู ว้าวมาก
ตัดกับสีขาวสวยมาก
ใช่ สวยมากเลยเนาะ
ครับ
ดูท่านผู้ชม ว้าวบานเต็มแล้วนะท่านผู้ชม ฝั่งนี้อันนี้ก็จะเป็น ร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของที่นี่นะ นี่ เป็นไงล่ะ ว้าว ฮะ ยูสั่งมาฝั่งนี้เร็วสตรอเบอรี่ก็มีขายแล้วนะท่านผู้ชม นี่พันธุ์พระราชทาน 80 นี่ราคาอยู่นี่ 75 บาท เคปคุดเบอรี่ 65 บาท นี่เคปคุดเบอรี่แล้วก็เสาวรส อยากลองชิมเสาวรสของโครงการหลวงอ่ะ มีไหมเสาวรสมีไหม ที่ไหน อ๋อเสาวรสอยู่โน่นได้เดี๋ยวเราลองชิมเขาบอกว่าเสาวรสโครงการหลวงอร่อยมากคิวซัง
หวานมากเลยครับ
หวานใช่เขาบอกว่าหวานมากเนี่ยมุมนี้จะเป็นมุม
ไฮไลท์แล้ว
ไฮไลท์เลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาชิม โอ้บานเต็มที่แล้วท่านผู้ชมเอ้ย 100% แล้วครับ อย่างที่ท่านเห็นตอนนี้คือ ไร่ชาแปลง 2000 สีขาวสีชมพูบานสะพรั่งแล้วน้องคิวซังเนาะ
ครับ
ตอนนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับพี่คิวซัง
วันนี้วันที่
คิดแล้ว20อะไร2
20
27
27แล้ว
ใช่ท่านผู้ชมตอนนี้เรามาตอนเที่ยงวันนี้วันที่27นี่ฮะธันวาคม 2568 นั่นเองนะฮะวันนี้อยากจะบอกว่านางพญาเสือโคร่งสีขาวและสีชมพูบานสะพรั่งเต็มพื้นที่แล้วนะฮะไปคิวซังเราเดินลงไปข้างล่างกันดีกว่าเดี๋ยวเราขึ้นมาชิมรสชาติของ ไข่ต้มใบชากับ
สับปะรด
เสาวรสน้องคิวซังเนาะไปกันครับ
ครับไปครับ พ่อ
ครับผม
เจอแฟนคลับด้วย
ใช่อิคิวซังเจอแฟนคลับด้วยจะส่วนมากจะจำได้แต่อิคิวซังเนาะ
ฮะ
แต่จำพ่อไม่ได้สักทีนะน้อยใจละ
พ่อ นี่อยู่ใกล้ๆนะ
โอ้โหท่านผู้ชมดูสิ มันคือความอลังการความสวยงามของดอกซากุระ บ้านเรานะก็คือซากุระเมืองไทยนะฮะมันคือดอก นางพญาเสือโคร่งสีขาวแล้วก็สีชมพูท่านผู้ชมดูสิ ว้าว เดี๋ยวรอดูรูปสวยๆจากท่านอิคิวนะฮะ ช่วงนี้จะให้แกเป็นคนฝึกถ่ายนี่ท่านผู้ชมอยู่มุมนี้แล้วก็นั่งถ่ายรูปที่จริงเวลาช่วงบ่ายแบบนี้มันก็ถ่ายสวยเหมือนกันนะเดี๋ยวเราก็ค่อยไปปรับแสงรถเอานะ ว้าว สวยงามตามท้องเรื่องท่านผู้ชม นี่อันนี้จะเป็นสายพันธุ์จากไต้หวันกำลังจะบานตูมเต็มต้นเลย นี่มุมนี้มาแล้วมุมมหาชนใครมาแล้วไม่ได้มาถ่ายมุมนี้คือพลาดมากท่านผู้ชม
เพราะนี่ แหละเจ้าไอ้ที่ตามเราติดๆแล้ว
โอ้ เนาะ น้องหมานี่ท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 27 เนาะซึ่งอยากจะบอกว่าบานเต็มพื้นที่แล้วและอีกนิดหน่อยเท่านั้นที่ยังไม่บานเต็มที่นะแต่ที่เหลือคือบานเต็มพื้นที่แล้วฮะ
27
โอ้โห คนก็มาพอสมควรนะวันนี้ ครับ สวัสดีครับ เนี่ย ได้เจอกันแล้ว
เดี๋ยวสวัสดีพี่สายชาย
อ๋อขอบคุณครับ ท่านผู้ชมขอบคุณพี่ๆที่ทักทายเรานะที่สั่งน้อยอยากจะบอกว่าดีใจมากที่พี่ๆทุกท่านทักเข้ามาเว้ยแต่เสียดายต้นนี้บานพร้อมใบที่สั่ง
โอ้พ่อ
ครับ
ตรงนี้มันเป็นสีขาวแล้ว
อ๋อสีขาวทั้งต้นเลย นี่มุมมหาชนเลยเนาะที่สั่งเนาะ
ครับ
มาแล้วต้องมาถ่ายมุมนี้กันนะฮะเนี่ย ดอกกำลังย้อยเลยนะท่านผู้ชมดูสีขาว บานยาวลงไปถึงด้านล่างนู้นน่ะ โอ้โห อันนี้คือของจริง ไม่ใช่ของปลอมนะ ดูสิม่านหมอกซากุระ อยากจะบอกว่าเนี่ยยิ่งมองถ่ายไปทางนี้คือสั่งถ่ายย้อนขึ้นไปแบบนี้ คือ ความอัศจรรย์ของ ดอกนางพญาเสือโคร่งสีขาวและสีชมพูที่บานสะพรั่งพร้อมกันณตอนนี้นะครับใครที่มาช่วงปีใหม่นะฮะปีนี้ยินดีด้วยทุกท่านมาท่านได้ชมเป็นดอกซากุระ
พ่อ
เมืองไทยหรือว่านางพญาเสือโคร่งสีขาวและก็สีชมพูที่บานสะพรั่งเต็มพื้นที่แบบนี้เลยนะคุณคิดสังเนาะ
ครับ
รูปจะสวยแค่ไหนมีคนถ่ายออกมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอชมนะฮะเดี๋ยวเอาภาพชุดนี้ลงให้ท่านผู้ชมดูก่อนเลยนะหลังจากอัพคลิปลงให้ดูแล้วนะ เนาะคิดสังเนาะ นี่ โอ้นี่ฮะฝีมือตากล้องฮะ ไปยูซังเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันต่อตามมาตามมาท่านผู้ชม ไป
จะยืนข้างคุณลุง
นี่ฮะฝั่งนี้ก็สวยท่านผู้ชมแต่รู้สึกว่าปีนี้ดอกสีชมพูเขาจะไม่ค่อยฟูเท่าไหร่เนาะคิวซังเนาะ
ครับมันมี
เขาบานพร้อมใบไปซะละ โอ้ย
เยอะแล้ว
ใช่ก็คือบานทั้งดอกแล้วก็ใบ เนี่ยแต่บางต้นก็ ดอกเต็มเลย นี่มุมข้างล่างสวยเนาะคิวซังเนาะ
เดี๋ยวมุมไฮไลท์อยู่ตรงนี้แหละครับ
ใช่อีคิวซังแอบถ่ายคนไหนสวยๆอีคิวซังแอบถ่ายเลยนะ
นู่นเล็งละ
<laughs> เล็งแล้วเหรอ
เล็งละ
ไม่เล็งใครไว้เนาะคนไหนจะเป็นผู้โชคดีที่อีคิวซัง เล็งไว้นะ ดูฮะบรรยากาศอากาศก็ดี
ขอโทษ
เนี่ยขนาดเราเดินตอนเที่ยงเนาะไม่ร้อนเลยนะท่านผู้ชม
ครับ
สวยงามมากอีคิวซังจะเดินลงไปถึงข้างล่างนู้นไหม
โอ้เดี๋ยวเดินขึ้นมาเหนื่อยเหนื่อยเอา
<laughs> เดี๋ยวเดินขึ้นมาเหนื่อยเอามีคนบ่นเหนื่อยวันนี้ท่านผู้ชม คือดีมากท่านผู้ชมเอ้ยดูสิ นี่คือดอกนางพญาเสือโคร่งสีขาวที่ มันมีสีขาวและสีชมพูแบบเนี้ยมีแค่ที่ Angkhang เนี่ยนะ ที่เดียวเท่านั้นโอ้ยดูย้อนขึ้นไปให้ซัง ว้าวมากโอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยดูสิวันนั้นมายังแบบสียังไม่ออกขนาดนี้นะที่มาอัปเดตวันนั้นพ่อมาคนเดียวพ่อเดินจากข้างบนลงมาข้างล่างคนเดียวอีกซัง สุดยอด ดู ได้บรรยากาศมาก เนี่ยใครที่
ไม่ไปไหนแล้ว
อยากจะได้บรรยากาศแบบนี้นะ มาเช้าๆจะได้อีกบรรยากาศหนึ่ง วันนี้บรรยากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสไม่มีก้อนเมฆเลยนะเนาะมีนิดหน่อย ว้าวมากว้าวมาก โอ้ยคิวซัง
มันส่องมาแล้วมัน
ต้นนั้นคือแบบ
สวย
เต็มมาก เนาะ
แบบเซ็กซี่เลยอ่ะ รู้เลยว่าไม่รู้ร้อนหรือหนาวแล้วเนี่ย
สวยเนาะ ตอนนี้ดอกเต็ม
สวย
นี่ชมแบบยาวๆคลิปนี้คือยาวมาก EQ ถ่ายตั้งแต่ตอนแว้น จักรยานไฟฟ้าขึ้นดอยมานะ จนถึง
นี่ไงคนยังไม่ไปถ่ายตรงนั้นไงไอ้ตรงที่เขานั่งอ่ะ
อะไรนะจนถึงไร่ชาแปลง 2,000 ว้าววันนั้นมายังไม่บานขนาดนี้เนี่ยตอนนี้คือแบบ คือทั้งแถบเลยเป็นสีขาวเป็นสีชมพูทั้งแถบแล้วนะฮะ เอาตากล้องเราอยู่นู่นซะละ สวย มาทีไรไม่เคยเบื่อนะครับมุมนี้นะ ปีนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือใครที่มาไม่ทันช่วงนี้ก็ยังมี ดอก นางพญาเสือโคร่งหมดไปแล้วก็ยังจะมีแบบ ดอกซากุระให้ชมต่อจากนี้อีกเงี้ยโอ้โหปีนี้คือชมกันแบบต่อเนื่องยาวๆเลยนะฮะ เอา ตากล้องอยู่ไหนทำไมตากล้องหายไปอยู่แล้วนะ ไม่มาสักทีตากล้องเรา แอบถ่ายสาวแล้วว่าถ่ายดอกไม้
ยังไม่เล็งได้นะ
ทำไมมันเล็งไม่ได้
เมื่อกี้เกือบจะเล็งได้แล้ว
เกือบจะเล็งได้แล้ว ไม่เป็นไร นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับขึ้นไปมันก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะท่านนะนี่ฮะมันจะเป็นสีขาวเป็นอุโมงค์ไหลลงไปข้างล่างนั่นเลยน้อยคือสั่งเนาะ
ครับ
นี่ เดินไหมเดินลงไปไหม
ลองดูให้
<laughs>
มันหอมแล้ว
ต้องหอบแน่ๆเลยใช่ไหม ดูสิสวยมาก มันคือความอลังการของดอก นางพญาเสือโคร่งสีขาวและก็สีชมพูที่ตอนนี้บานสะพรั่งเต็มพื้นที่ของ ไร่ชาแปลง 2,000 แล้วนะฮะใครที่อยากจะชม ดอกแบบเต็มๆสวยๆแบบนี้ก็ต้อง รีบเดินทางกันแล้วนะฮะ มีเวลาให้ท่านนับจากวันนี้อีก 10 วันนะฮะ หลังจากนี้ก็จะเริ่มโรยนั่นเองนะฮะหลังจากนี้อีก10 วันท่านก็จะได้เห็นความงามของอันนี้ลดน้อยลงไปวันนี้27เนาะบวกไปอีก10 วันก็ วันที่เท่าไหร่10 วัน บวกลบก็ประมาณวันที่7 ธันวา 7-8 ธันวาก็ยังเป็นสีแบบนี้อยู่นะฮะ แต่ก็อาจจะมีใบขึ้นแซมมานะ สุดยอด นี่คือบรรยากาศไร่ชาแปลง 2000 ที่อยากจะบอกว่าดอกซากุระเมืองไทยหรือว่านางพญาเสือโคร่งสีขาวและสีชมพูบานสะพรั่งเต็มพื้นที่แล้วนะครับ 100% เต็มพื้นที่แล้วนะครับผม ไปท่านผู้ชมเดินกลับ อยากจะบอกว่า นอกจากจะสวยแล้ว เหนื่อยด้วยท่านผู้ชมพี่ชิซังพ่อขอรูป ถ่ายแบบซูมขึ้นไปได้ไหม ซูมไปหาสาวเสื้อขาวที่อยู่บนนู้นนะเห็นไหม ไปขอรูปหนึ่ง พี่ชิซัง
พ่อจริงเหรอ
<laughs> ดูหน้าท่านผู้ชมดูหน้าคนบางคน
ลองดู
<laughs> ลอง เดินย้อนกลับขึ้นไปครับ เราก็จะได้บรรยากาศแบบนี้ ช่วงนี้มาเวลาไหนก็สวย เช้าบ่ายเย็น แต่ถ้าแสงสวยๆต้องไปช่วงเช้า ใช่ไหม
ครับ
นี่แหละช่วงบรรยากาศของความสุขความสวยงามของดอยอ่างขาง นี่ฮะใครที่มาแล้ว ได้เจอบรรยากาศแบบนี้แล้วก็ดูสิสีตัดกับสีท้องฟ้าท่านผู้ชม สวยเนาะ ใครบอกว่าไม่สวยบ้าง <laughs> นี่ท่านผู้ชม
พ่อ
ครับ
ใครว่าไม่สวยให้มาตบผมได้ครับ
ใครบอกว่าไม่ให้เตะตัวนี้คือสร้างได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ท่านผู้ชมใครบอกว่าไม่สวย
รับคำท้า
รับคำท้า สามารถมาเตะตัวนี้คิวซังได้คิวซังให้ เงิน เฮ้ยเหนื่อย เหนื่อยแต่ก็สนุก <laughs> ชอบ
แป๊บนึง เต็มกล้อง
ฮะ
เต็มกล้อง
เห็นกล้องก่อน นี่ท่านผู้ชม บรรยากาศไร่ชาแปลง 2000 ไปเดี๋ยวเราขึ้นไป อะไรนะ
ชิม
ชิมอะไร สับปะรดใช่ไหม
กับ
กับอะไร
ไข่ต้มใบชา
ไข่ต้มใบชา ได้จัดไป นี่คือบรรยากาศไร่ชาแปลง 2000 ที่อยากจะบอกว่า ตอนนี้ บานสะพรั่งเต็มที่แล้ว 100% ความสวยงามของดอยอ่างขาง ที่ไร่ชาตอนนี้สวย มากๆเลยนะครับผม เหนื่อยไหม
เหนื่อยอ่ะ
ตอนนี้สวยเนาะ นี่ท่านผู้ชม ขาวแบบตัดสีท้องฟ้าด้วย สุดยอด บรรยากาศดีๆหาได้ที่นี่ที่ ดอยอ่างขางนะครับผม เนาะบรรยากาศ สุดยอด ท่านผู้ชมอิคคิวซังตามหานี่ครับเมนูก็คือ ไข่ต้มใบชานั่นเองครับที่แน่ๆเราจะ ให้อิคคิวซังชิมเอา1ฟองใช่ไหม1ฟองค่ะ ตักเลยค่ะ ไข่ต้มใบชาแล้วเราก็จะลองชิมอันนี้ด้วยท่านผู้ชม มันคือ
สับปะรด
เสาวรส นี่ฮะเสาวรสโครงการหลวงเขาบอกว่ารสชาติดีมาก นะ
บอกเลยไหม
บอกเลยค่ะ นี่ สีของเขาจะเป็นแบบนี้นะผู้ชม
สีดำ
สีดำดำดำจากอะไร
เครื่องเทศ
ดำจาก มีปรุงเครื่องแล้วใช่ไหม เขาบอกว่าเขาปรุงเข้าเนื้อแล้วนะ เดี๋ยวรอให้พี่แกะให้ที่แน่ๆนี่ ถือ
ซื้อแล้ว80 บาท
ใช่ซื้อแล้ว80 บาท
โคตรเบาแล้ว
โคตรเบากิโลหนึ่งไงคิวซัง ใช่1 โลไปเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันดีกว่า เราต้องสแกน นะขออนุญาตสแกนแป๊บหนึ่งนะคิวซังเนาะ
ครับ
ปึ๊บนนไข่เสร็จแล้ว พี่สาวแกะให้เรียบร้อย นี่ ถ้าอยากจะใส่ซอสเพิ่มก็ใส่นะ
ซอสช้อนอยู่ตรงนั้น
โน่นช้อนอยู่โน่น มาเอาไปชิม มาเลย ไปชิมไปชิม
โอ้หมด
เหยาะลงไปมาเดี๋ยวพ่อเหยาะให้ เรียบร้อย มาชิมครับ
ที่ไหนไม่มีอีกแล้ว
ที่ไหนก็ไม่มีอีกแล้วนอกจากที่นี่ใช่ไหม
ครับ
ชิมครับ เป็นไง
อร่อยครับ
อร่อยมากใช่ไหม
ครับ
โอเคเดี๋ยวพี่สาวมีมีดไหม มีไหมเนี่ย
มีแต่กรรไกร
มีกรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่1ใบ2.50 บาทใช่ไหม <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าไปชิมใครมาบอกรสชาติที่อยู่สั่งก็ได้ โอ้ สวรส
ใจหอมนะ
อันนี้ ฮะ
กลิ่นมันหอม
กลิ่นมันหอมเหรอ
ใช่กลิ่นหอมออกจากถุงเลย น่าจะสุกแล้วเพราะว่ามาประมาณ 3 วันแล้ว
น่าจะสุกนาน
3 วันแล้วนะท่านผู้ชมเอากี่ถุงดีเดี๋ยวขออนุญาตจ่ายตังค์ก่อนนะคิวซัง แกเราอยู่คนเดียวนะผู้ชมเอ้ย ไปท่านผู้ชมกลับกันแล้วนะฮะกับบรรยากาศนี่ดอกนางพญาเสือโคร่งสีขาวและสีชมพูแบบนี้เนาะคิวซังเนาะไว้คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรอย่างนี้ที่ไหนก็รอติดตามรับชมได้เร็วๆนี้ที่แน่ๆอิคคิวซังจัดไปแล้ว1ลูกอร่อยไหม
ครับ
ใครมาต้องห้ามพลาดเลยเนาะเพราะว่าเป็น
อร่อยครับ ครับ
เมนูที่แนะนำเลยนะครับไข่ต้มใบชาเพราะที่นี่มีชาเป็นวัตถุดิบอยู่แล้วเพียงแค่มารังสรรค์เมนูให้มันน่ากินเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
โอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรยังไงที่ไหนก็ รอกลับมาวะ จะไปทำอะไรไงที่ไหนก็รอติดตามรับชมได้เร็วๆนี้เนาะคิวซังเนาะ
ครับ
ปากเปื้อนไข่ครับ สองข้างเลยครับ กินไข่ยังไงให้ไข่ติดปาก <laughs> ไว้เจอกันใหม่เนาะคิวซังเนาะอย่าลืมมาเลยนะครับคิวซัง
ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้อิคิวซังและเพื่ออิคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไม่สูงครับ
ขอบคุณเสื้อสวยๆจากพี่ FC จากระยองเนาะที่
ครับ
ส่งให้ มอบให้กับมือเลยนะท่านผู้ชม ขอบคุณมากๆเลยครับเสื้อกันหนาวที่เสื้อได้ใส่เสื้อกันหนาวอีกตัวหนึ่งละขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
ไม่สูงครับ
ไม่สูงค่ะ